มาเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำงานนอกบ้านกันนะ วันนี้เรามาชวนมาทำงานกันนะ เพื่อนๆ ต้องมาทำกันนะ ช่วยๆ กันนะคะ เนอะ ซาร่าเยอรมันชาแนลนะ นะ ฝากช่องทีนะคะ เอาละค่ะ นี่นะ นี่นี่นี่ ดูดูดู อันนี้นะคะ อันนี้มาเขาเปียกนะ ซาร่าเลยใส่ถุงมืออีกนะ จะมาโรยกันไอ้นี่นะเพื่อนๆ เนาะ ไม่ให้มีวัชพืชนะ นี่เราจะมาโรยที่สนามเรานะคะ นี่ ไม่ให้มีวัชพืชขึ้นนะ เราเพิ่งตัดต้นไม้ไปนะ นะคะ ดูนะ เรามาทำงานกันมา ชวนเพื่อนๆ ทำงานกันนะคะ นี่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  เห็นไหมเอ่ย เอาละค่ะ มามามาทำงานกันเนาะ เนี่ยเนี่ย เรามาโรยอย่างนี้เลยนะ เนาะ ไม่ให้มีวัชพืชนะ ไม่ให้วัชพืชมันขึ้นนะ โอเค มามามา ทำงาน ทำงาน มาทำงาน ทำงาน เนาะ อยู่เมืองนอกต้องทำเองทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวมาเอาใหม่ เดี๋ยวมาเอาใหม่เพื่อนๆ เนาะ ไปกัน มา สวนใหม่ นี่ อันนี้นะ ยังไม่ได้ทำนะ ยังไม่มีสำหรับไอ้นี่นะ อันนี้กำลังทำนะคะ นี่กำลังทำนะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอามาให้ดูนะ เปรียบเทียบกันนะ ว่าใส่ไอ้นี่เติมเข้าไปจะดูสวยขึ้นเนาะ เนาะ แล้วเมื่อวานเราตัดใบไม้นะ ตัดใบไม้นี่3อันนะคะ ก็เลยมีใบไม้นี่ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเขามีสีน้ำตาลนะคะ เนาะ ไป ทำต่อ ทำต่อ นี่กับจัง กับจังตัวจริงนะจ๊ะ นี่ ทำเลย เรียงปะ ตรงนู้นเรายังไม่ไปถึงนะ ตรงนี้ก่อนนะคะ อยู่นี่ต้องทำเองนะคะเพื่อนๆ จ้างแพงนะ ชั่วโมงหลายตังค์ จะได้ พอไหมเนี่ย น่าจะไม่พอ พอไหมเนี่ย มาเราขอทำก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเสียเวลาเนาะ นี่ ดอกไม้สวยๆนะคะ นี่ที่เราทำนะ เห็นไหมเอ่ย จากเมื่อกี้ไม่สวยนะ ตอนนี้มามีนะ นี่นี่นี่ เราตกแต่งก่อนที่เราจะไปหน้าหนาวนะ นี่สวยไหม นี่นี่นี่คาเรนเยียนะเขาออกแล้วนะคะ เริ่มมีผลิใบแล้วนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ อันนี้ก็เป็นดอกทิวลิปนะ มันมี3กอนะจ๊ะ เขากำลังจะออกแล้วนะทิวลิป นี่ดอกไม้สวยๆค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ นี่ที่เราทำแล้วเนาะ นี่ที่เราทำนะ ผลงานที่เราทำเมื่อกี้นี้นะคะ ยังไม่เสร็จนะ เหลือแต่ข้างในนะคะ เหลือข้างในนะ นี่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 สวนหย่อมตรงนี้เสร็จแล้วนะหน้าบ้านนะคะ นี่นี่นี่ตรงนี้หน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวเราจะทำอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ อีกด้านหนึ่งสวนหย่อมเราอีกด้านหนึ่งนะ หน้าบ้านเช่นกันนะคะ นี่เห็นไหม พี่แมว พี่แมวรอดอกไม้ก่อนนะพี่แมว เพราะเรายังไม่แน่ใจนะ นี่พี่กบ พี่กบจ้า ตรงนี้อีกนะ เดี๋ยวเราต้องทำอีกนะ ปีนี้ดีนะ ไม่ค่อยมีวัชพืชนะ เพราะว่าเราใส่หนาเลยปีนี้ เนาะ นี่ทิวลิปก็ดอกโผล่แล้วนะ แต่ยังไม่บานนะคะ ยังไม่บานนะ นี่ดอกชื่ออะไรนะ ดาหลา ดาหลัน ดาหลาเนี่ยค่ะ เนาะ เนาะ โอเค นะ เหนื่อย ทำจริงๆนะ ไม่ใช่ที่ตามคลิปนะ เพราะเราสต็อปกันบ้างเนาะ นะคะ นั้นซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากทีนะ วันนี้ทริปนี้คือคลิปนี้คือการทำสวนหน้าบ้านนะคะ สวนหย่อมหน้าบ้าน แล้วก็ข้างๆบ้าน สวนอีกสวนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไว้ทำวันหลังเนาะ เพราะเราจะทำข้างหน้าเท่านี้ก่อน เพราะมันไอที่ป้องกันวัชพืชอ่ะ มันหมดพอดีเลย เราทำแค่หมด เอาแค่พอใช้ได้ก่อน ปิดวัชพืชก่อนนะ นะคะ เนาะซาร่าเยอรมันชาแนลนะคะ นะ อย่าทิ้งกันนะ ฝากคลิปกันก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย นี่นี่ผลงานที่เราทำนะ สวยไหมเอ่ย นะ นะคะ นี่นี่สวยไหมเอ่ย สวยไหมคะ นี่ อีกนิดนึง อีกนิดนึง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ